ชูศักดิ์ย้ำไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนี้หลังศาลปกครองสูงสุดนัดตัดสินคดี ยิ่งลักษณ์ ชูศักดิ์ โนคอมเมนต์ทิศทางการเมืองคดี ยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังศาลปกครองสูงสุดตัดสินกรณีชดใช้เงินจำนำข้าว ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกแปด ย้ำไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนี้ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชูศักดิ์ ศิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวที่ทำเนียบรัฐบาลถึงกรณีศาลปกครองสูงสุดนัด ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัดสินคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียื่นฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่เรียกชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากใครงอการรับจำนำข้าวกว่า สามจุดห้า หมื่นล้านบาท จะมีผลต่อทิศทางการเมืองหรือไม่ว่าคดีนั้นเป็นเรื่องอดีตที่ต่อสู้มายาวนานหากตัดสินออกมาอย่างไรก็ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนี้ ผู้สื่อข่าวถามต่อในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยฝ่ายกฎหมายคดีนี้ จะส่งผลต่อทิศทางการเมืองหรือไม่นายชูศักดิ์ย้ำว่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเพราะเป็นการดำเนินการตามบทบัญญัติของกฎหมายที่ดำเนินการมานานแล้ว ส่วนคำถามว่าหากคดีนางสาวยิ่งลักษณ์กลับมาชนะจะส่งผลดีต่อพรรคเพื่อไทยหรือไม่นายชูศักดิ์ตอบว่าเรื่องทิศทางการเมืองมองได้หลายรูปแบบหลายมุม ฉะนั้นต้องเอาความคิดเห็นประชาชนทัศนคติของผู้คนต่างๆมาประกอบตนขอย้ำว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนี้ ขณะที่ประเด็นคำถามหากศาลปกครองสูงสุดตัดสินเป็นคุณกับนางสาวยิ่งลักษณ์จะส่งผลต่อคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เคยตัดสินลงโทษมาก่อนหน้านี้หรือไม่และสามารถรื้อฟื้นคดีเก่าได้หรือไม่นายชูศักดิ์กล่าวว่าต้องไปว่ากันในรายละเอียดของคดีอย่างไรก็ตามเมื่อถามในตอนท้ายว่าคดีปกครองกับคดีอาญาใช้มาตรฐานเดียวกันไม่ได้ใช่หรือไม่นายชูศักดิ์ระบุว่าครับต้องไปว่ากันในรายละเอียดเพราะเราไม่รู้ว่าผลการตัดสินจะออกมาอย่างไร